หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวควันหลงจากผลการแข่งขันในศึกยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราบุกไปเอาชนะทาง LASK Linz ทีมชื่อดังจากประเทศออสเตรียมาได้ 3-1 ในเกมดังกล่าวคีวิน คิเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของทีมเราได้โอกาสลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง และเจ้าตัวก็ออกมาสัมภาษณ์หลังเกมเลยว่าเขารู้สึกโชคดีอย่างยิ่งที่ได้เผชิญหน้ากับแนวรุกของลิเวอร์พูลเฉพาะในการฝึกซ้อม เพราะพวกเขาเหล่านั้นต่างก็เปี่ยมไปด้วยคุณภาพที่สามารถจะสร้างความแตกต่างได้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ถูกส่งลงสนามมา นอกจากนี้ทางคิเลเฮอร์ยังได้ชี้ต่อไปอีกด้วยว่าต้องการจะทำให้การแข่งขันยูโรปาลีกเป็นรายการของเขาอย่างแท้จริง เหมือนที่เจ้าตัวเคยนำทีมผงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพให้เห็นมาแล้ว ผมคิดว่าในช่วงหลายเกมหลังทีมของเรายิงประตูได้เยอะมากๆเลยนะ คิเลเฮอร์กล่าว บรรดาแนวรุกของทีมเรานั้นก็น่าหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง และมันก็ยังมีตัวเลือกมากมายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริง พวกเขาเหล่านั้นต่างก็เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเตะที่ลงสนามมาเป็นตัวสำรองก็สร้างความแตกต่างได้เหมือนกัน ดังนั้นผมมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้เจอกับพวกเขาเฉพาะในการฝึกซ้อม มันเป็นเรื่องที่สวยงามเมื่อได้รับโอกาสลงสนาม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะได้เล่นมากขึ้นกว่านี้ในการแข่งขันรายการนี้ เราทำได้ไม่ดีนักในครึ่งเวลาแรก แต่ทางเยอร์เก้นคล็อปก็ได้บอกกับเราว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำได้ดีเลยนะ และนั่นก็คือสิ่งที่เขาอยากจะให้เราเดินหน้าทำมันต่อไป ข้อความสำคัญก็คือการที่เขาได้บอกกับเราว่าให้เดินหน้าทำในสิ่งที่ดีอยู่แล้วต่อไป มันอาจจะมีบางจังหวะที่เราขาดความเด็ดขาด และบางจังหวะที่เล่นกันเหนื่อยจนเกินไปบ้างในครึ่งเวลาแรก เราก็แค่ต้องละทิ้งสิ่งเหล่านั้นไป และโชคดีที่สุดท้ายเราสามารถกลับมายิงได้3ประตูในครึ่งเวลาหลัง มาพูดถึงการแข่งขันนัดที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเกมนัดต่อไปของทีมเรากันบ้างดีกว่าเมื่อลิเวอร์พูลจะกลับไปทำศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วยการเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เพิ่งจะปราชัยให้กับอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์อย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแบบหมาดๆเมื่อคืนวันเสาร์ที่แล้ว นั่นทำให้ทางคริส ซัตตันอดีตดาวยิงชื่อดังของพรีเมียร์ลีกที่ในตอนนี้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูอย่างเต็มตัวก็ออกมาฟันธงลงมาเลยว่าทีมของเดวิดมอยส์มีโอกาสจะปราชัยเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันแม้ว่าในภาพรวมแล้วเขาจะชื่นชอบการทำทีมของนายใหญ่ชาวสกอตแลนด์เป็นอย่างมากแต่ก็เชื่อว่าคงไม่อาจจะต้านทานแนวรุกที่แข็งแกร่งของทางลิเวอร์พูลได้ ผมชื่นชอบความมีระเบียบวินัยในการเล่นเกมรับของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะซัตตันกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของเดวิดมอยส์ที่พวกเขามีพัฒนาการขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด นอกจากนี้ผมยังชอบแนวทางการทำทีมของผู้จัดการทีมอีกด้วยเพราะเขารู้ดีว่าจุดแข็งของทีมอยู่ที่ตรงไหนและเขาก็พยายามจะใช้จุดนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทีมของเขาเอง ดังนั้นต่อให้เป็นการลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์เวสต์แฮมก็ไม่ใช่ทีมที่ลิเวอร์พูลจะเจาะได้ง่ายๆและหากพวกเขาได้บอลกลับมาพวกเขาก็ยังมีเกมสวนกลับที่น่ากลัวด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินเกมในวันนั้นก็คือแนวรุกของทางลิเวอร์พูลพวกเขามีนักเตะที่อันตรายมากมายพวกเขาสามารถหมุนเวียนนักเตะได้และการทำเช่นนั้นก็ได้สร้างปัญหาที่แตกต่างกันออกไปให้กับคู่แข่ง ผมชอบการตอบสนองของพวกเขาเมื่อพวกเขาต้องหาหนทางไปสู่ชัยชนะเหมือนที่เราได้เห็นกันมาแล้วในเกมกับทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์และผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลจะหาทางเจาะแนวรับของเวสต์แฮมได้เหมือนกัน ไหนๆก็พูดถึงทางเวสต์แฮมกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวที่ได้เชื่อมโยงไปถึงหนึ่งในสตาร์ดังประจำทีมของพวกเขาอย่างทางจารอดโบเว่นแนวรุกคนดังกันบ้าง เมื่อทาง The Athletic สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษได้ออกมายืนยันก่อนหน้านี้ว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่ทางเยอร์เก้นคล็อปหมายตาอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมมาอย่างยาวนานและเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกวางรายชื่อเอาไว้อยู่ในลิสต์ที่จะเข้ามาเป็นทายาทของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคตหากดาวเตะทีมชาติอียิปต์ตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปอีกด้วย ล่าสุดทางพอลบราวน์อีกหนึ่งนักข่าวคนดังก็ออกมาฟันธงลงมาเลยว่าดาวเตะวัย 26 ปีคนนี้แหละคือตัวเลือกที่เหมาะสมในการเข้ามาทดแทนซาลาห์ด้วยสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกันแต่อุปสรรคก็คือต้นสังกัดของเขา ผมเห็นถึงความละม้ายคล้ายคลึงกันระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับทางจารอดโบเว่นนะบราวน์กล่าว พวกเขาดูเหมือนกันมาจากสิ่งที่พวกเขาทำในสนามนะ แต่แม้จะพูดอย่างนั้นผมก็ยังไม่ได้เห็นว่าลิเวอร์พูลจะมีความพยายามอย่างหนักมากเพียงพอเพื่อการคว้าตัวเขามาร่วมทีมมันดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เห็นพ้องต้องกัน นั่นทำให้สโมสรยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆออกมาแต่จากสิ่งที่ผมรู้มาก็คือตัวของเขาเองก็มีชื่ออยู่ในลิสต์ที่พวกเขาชื่นชอบอยู่นะ แต่ทางโบเว่นก็ยังคงมีความสุขดีกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดประกอบกับการที่ทางเวสต์แฮมเองก็ดูเหมือนว่าน่าจะมีฤดูกาลที่ดีด้วยดังนั้นผมจึงไม่คิดว่าเราจะได้เห็นการปล่อยตัวเขาออกจากสโมสรของพวกเขาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆสลับมาดูหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างทางจูดเบลลิงแฮมสตาร์ดังทีมชาติอังกฤษกันบ้าง เมื่อเขาก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ทางเยอร์เก้นคล็อปไม่เคยปกปิดความปรารถนาที่อยากจะได้ตัวเขามาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเรา อย่างไรก็ตามจากค่าตัวของนักเตะที่ถูกทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โกงจนสูงเกินความเป็นจริงไปมากจึงทำให้ท้ายที่สุดทางลิเวอร์พูลถอนสมอจากดีลนี้ไปและทำให้นักเตะได้ไปลงเอยกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก่อนที่เขาจะระเบิดฟอร์มเทพในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวจากผลงานการยิงกระจุยถึง 6 ประตูจาก 6 เกมแรกในสีเสื้อของพวกเขา อย่างไรก็ตามเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกลังระดับตำนานของทีมเราก็มาแสดงความมั่นใจเลยว่ามันยังมีโอกาสที่เราจะได้เห็นทางเบลลิงแฮมย้ายกลับมาโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกในอนาคตข้างหน้าหากถึงตอนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดในเส้นทางอาชีพของตัวเองไปแล้ว มันยังคงมีเวลาสำหรับเขาในการจะย้ายกลับมาที่ประเทศอังกฤษนะคาราเกอร์กล่าว ผมไม่คิดว่าเขาจะอยู่กับทางเรอัลมาดริดไปตลอดในช่วงที่เหลือของเส้นทางอาชีพหรอก แน่นอนว่าหากผมซื่อสัตย์กับตัวเองบางทีเราอาจจะต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดแต่ผมก็คิดว่าเมื่อมันไปถึงจุดหนึ่งหากเขาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของเกาะอังกฤษและได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่เราเคยมีมาได้ผมก็เชื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะกลับมา ผมคิดว่าเมื่อมันถึงตอนนั้นเขาจะอยากกลับมาทดสอบฝีเท้าของตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีกดูแล้วหากมันเป็นเช่นนั้นมันจะมีที่ไหนที่ดีไปกว่าทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอีกล่ะซึ่งเราเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วถึง 6 สมัยจริงไหม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาโวยวายของทางโทมัสซาเกเดอร์ผู้จัดการทีม LASK Linz สโมสรคู่แข่งของเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อพวกเขาพังประตูขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกม แต่ก็มาเจอทีเด็ดจากทีมของทางเยอร์เกนครอปที่ไล่ยิงคืนรวดเดียวถึง 3 ประตูในครึ่งเวลาหลังแซงคว้าชัยชนะไปได้ 3-1 ซึ่งทางซาเกเดอร์เองก็ออกมาไล่จ้วกกันทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนี้ เราสามารถสู้กับลิเวอร์พูลได้เลยนะ แต่แน่นอนว่ามันก็มีหลายอย่างที่เราจะต้องเอาไปพัฒนา ซาเกเดอร์กล่าว คุณสามารถเห็นเรื่องราวดีๆได้จากความพ่ายแพ้ในทุกนัด และนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้บอกกับลูกทีมของผม เราคาดอยู่แล้วว่าพวกเขาจะจัดทีมมาแบบนี้ เราไม่ได้โฟกัสที่รายชื่อของนักเตะ แต่ในครึ่งเวลาหลังเราได้เห็นลิเวอร์พูลส่งทีมระดับท็อปลงมา มันเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะแย่งบอลและสร้างสรรค์โอกาส แต่สำหรับจุดโทษของพวกเขาผมขอกลับไปดูชัดๆอีกครั้งนะ ตอนก่อนที่พวกเขาจะได้ประตูที่2ก็เหมือนกัน ผมคิดว่ามันมีการทำฟาวล์ไปก่อนแล้ว นอกจากนี้ทางซาเกเดอร์ยังได้ออกมาสวนกลับทางเยอร์เกนครอปที่ได้วิพากษ์วิจารณ์สนามไรเฟนเซนอารีนาของพวกเขาอีกด้วย บางทีผมคิดว่ามิสเตอร์ครอปอาจจะลงเล่นคนละสนามกับเราก็เป็นได้นะ ซาเกเดอร์กล่าวต่อ อย่างไรก็ตามผมก็คิดว่ามันโอเคนะ เพราะนั่นไม่ใช่เรื่องปัญหาใหญ่อะไร เพียงแค่ผมไม่เห็นด้วยกับเขาก็เท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ